คมความคิดของโจโฉ โจโฉเป็นมหาอุปราชแห่งวุยก๊ก เขาเป็นผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในแผ่นดิน สามารถปราบปรามเจ้าผู้ครองแคว้นต่างๆได้เกือบทั้งหมด เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ปกครองที่เฉลียวฉลาด และเป็นจอมทัพที่ปรีชาสามารถมาก อีกทั้งยังดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาได้ดีมากด้วย ในสถานะที่เขาเป็นผู้ปกครองแคว้นจึงจำเป็นต้องปลูกฝังลูกๆทั้งสี่ให้เป็นผู้นำเพื่อสืบทอดอำนาจต่อไปด้วย แม้เวลาจะผ่านมาพันกว่าปีแล้ว คำสอนของโจโฉก็ยังสามารถนำมาใช้ได้จนถึงปัจจุบันนี้ วิธีสอนลูกให้คิดแบบผู้นำ ข้อหนึ่ง แสดงออกอย่างเหมาะสม โจโฉมักสังเกตวิธีแสดงออกของลูกๆอยู่เสมอ ครั้งหนึ่ง โจโฉจะไปออกรบ ลูกๆทั้งสี่ก็ออกมาส่งโจโฉ ลูกคนแรกโจผีร้องไห้จะติดตาม โจเจียงนิ่งเฉย โจหิมวางเฉย ส่วนโจสิทธิ์ถือพู่กันเขียนโคลงกลอนสรรเสริญเกียรติยศ ต่อมาเมื่อถึงคราวต้องเลือกผู้สืบทอดอำนาจ โจโฉเห็นว่าโจสิทธิ์มีสติปัญญาแต่น้ำใจกำเริบ แสดงออกมากเกินไปดูไม่จริงใจ โจเจียงกับโจหิมก็ไม่รู้จักการวางตัว มิอาจเป็นผู้นำ ส่วนโจผีบุตรคนโตนั้นแสดงออกถึงความสัมพันธ์พ่อลูกได้อย่างเหมาะสม จึงแต่งตั้งโจผีเป็นผู้สืบทอดอำนาจ ข้อนี้โจโฉได้ลองใจลูกแล้วว่า ผู้นำที่ดีย่อมรู้จักวิธีการแสดงออกอย่างเหมาะสมในการเอาชนะใจคน วางตนอย่างถูกกาลเทศะไม่มากหรือน้อยจนเกินไป สอง สนใจผลลัพธ์มากกว่าวิธีการ ครั้งหนึ่งโจโฉเคยทดสอบความเด็ดขาดของโจผีและโจสิทธิ์ ใช้ให้ทั้งสองคนเดินผ่านประตูวังซึ่งเป็นเขตหวงห้าม แล้วแอบสั่งให้คนใช้ไปบอกทหารยามว่าห้ามใครเดินผ่านโดยเด็ดขาด โจผีลูกคนโตเดินมาถึงประตูวัง ทหารยามเข้าห้ามไว้ โจผีก็ไม่กล้าเดินผ่าน ส่วนโจสิทธิ์ห้าวหาญนัก ทหารยามห้ามไม่ให้ผ่าน โจสิทธิ์ก็ตวาดใส่ว่าได้รับคำสั่งมาแล้วฆ่าทหารยามเดินผ่านประตูไป โจโฉเห็นความเด็ดขาดของลูกทั้งสอง ในใจก็นับถือโจสิทธิ์ที่มีความเด็ดขาดมากกว่าโจผี สามารถทำภารกิจได้ลุล่วง สนใจผลลัพธ์มากกว่าวิธีการ บางครั้งผู้นำจำต้องตัดสินใจเพราะผลลัพธ์สำคัญกว่าวิธีการเสมอ สาม ยังประโยชน์แก่คนหมู่มาก โจโฉเชี่ยวชาญทั้งศาสตร์และศิลป์ ชำนาญทั้งการรบและการวางแผน ครั้งหนึ่ง โจโฉได้เคยสอนโจเจียงให้เข้าใจถึงความสำคัญของวิชาความรู้ เพราะเห็นว่าโจเจียงเอาแต่ขี่ม้ายิงเกาทัณฑ์ ไม่สนใจศึกษาตำราวิชาการ โดยกล่าวว่า เจ้าไม่พอใจอ่านหนังสือ พอใจแต่จะขี่ม้ายิงเกาทัณฑ์ ศิลปศาสตร์นี้เป็นประโยชน์มีกำลังแต่ผู้เดียว ไม่มีเกียรติยศเลื่องลือ โจเจียงจึงตอบว่า อันศิลปศาสตร์สิ่งนี้ก็เป็นการทหารสำหรับลูกผู้ชาย อาจสามารถจะคุมทหารได้ถึงหนึ่งแสน จะหาความชอบรักษาแผ่นดินก็จะดีกว่าเรียนหนังสืออีก คำตอบของโจเจียงไม่ค่อยจะถูกใจโจโฉนัก แต่เมื่อเห็นว่าลูกคนนี้รักที่จะเป็นทหารมากกว่าจะเป็นผู้นำทัพ โจโฉก็ได้แต่เลยตามเลย ตามความตั้งใจของโจโฉนั้น เขาให้ความสำคัญแก่วิชาความรู้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่คนหมู่มาก เก่งคนเดียวก็ได้ประโยชน์คนเดียว มิอาจเป็นผู้นำที่ดีได้ สี่ บทบาทตามหัวโขน โจโฉสอนลูกอยู่เสมอ ให้สนใจในบทบาทและหน้าที่ของตน อย่าให้ความสัมพันธ์ส่วนตัวมาปะปนกับเรื่องงาน ครั้งหนึ่ง โจโฉสั่งให้โจเจียงยกกองทัพไปปราบกบฏ ก่อนไปโจโฉได้สั่งสอนว่า เมื่อเราอยู่บ้านอยู่เรือนนั้นเป็นพ่อลูกกัน บัดนี้เจ้าจะไปทำการศึก ก็เหมือนกับเป็นข้ากับเจ้า อย่าได้คิดประมาท ถ้าผิดก็จะเอาโทษตามความผิด เราสั่งสอนเจ้าจงควรจำเถิด ในบรรดาบุตรชายทั้งหมดของโจโฉนั้น เกือบทุกคนล้วนแต่มีความสามารถประจำตัวที่โดดเด่นไปคนละทาง ส่วนโจผีกลับไม่มีอะไรโดดเด่นเลย ทั้งด้านสติปัญญาหรือความสามารถ แต่เขาก็มีสิ่งที่คนอื่นไม่มีหรือทำไม่ได้ นั่นก็คือทักษะผู้นำ เขาเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนมาตั้งแต่แรก ต้องการเป็นตำแหน่งรัชทายาท จึงวางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างเป็นระบบ ทำตัวดีกับโจโฉผู้เป็นบิดา วางตัวมีกาลเทศะ รู้จักเข้าหาขุนนางผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดโจโฉ เพื่อหาพรรคพวกไว้แต่ต้น ออกอุบายฆ่าน้องชายเพื่อแย่งชิงตำแหน่ง และพลิกแพลงเล่ห์กลจนทำให้โจโฉไม่สงสัยในตนเอง ผู้ที่มีความเป็นผู้นำสูงก็ย่อมสามารถที่จะเป็นผู้ใช้คนเก่งมาทำงานให้ตนประสบความสำเร็จได้ ดังเช่นโจผี